สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน ทักทายรอบเย็นๆกันนะคะ รอบค่ำรอบเย็นก็หน้าที่ของแม่บ้านหรือแม่อย่างข้าพเจ้าก็ต้องหากับข้าว วันนี้เราได้ เต้งแน่งโง่เด้งดึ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 งเลยนะคะ ดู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  ดูทุกคน นุ่มนิ่มมาเลยค่ะ นิ่มนิ่ม นัวแล้วด้วย เป็นแบบนี้ก็มี เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดู ดึงดึง เอาประมาณเด้งดึงดึงเลยนะคะ เออ ดูดู นิ่ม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  ว้าว หางวัวค่ะ หางวัวต้มเรียบร้อย เปื่อยยุ่ยเลยค่ะ เปื่อยมาก นุ่ม นุ่มนุ่มนุ่ม น้ำจิ้ม เรายังไม่หั่นนะคะ เราได้ไข่มดแดงมาด้วย เราได้ไข่มดแดงมาด้วย แตงแนง ไข่มดแดงเราก็จะมาก้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาหั่น ที่แรก คิดไปคิดมาอยากทำอะไร ซุปหางวัว คิดไปคิดมา คิดอีก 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 ขี้เกียจค่ะ จิ้มน้ำจิ้มอย่างเงี้ยเลย ง่ายดี แล้วก็อันนี้ก็จ้อยจ้อยจ้อยค่ะ จ้อยไข่มดแดง แล้วก็แตงข้อล่อแค่แร่นี่ก็มีนะคะ นี่ แตงข้อล่อแค่แร่ ลูกออดปอดแอดแปดนะ เขาเรียกแตงข้อล่อแค่แร่นะคะ ภาษาอีสานวันนี้ขอเสนอคำว่า แตงลูกออดปอดแอดแปด หรือข้อล่อแค่แร่ค่ะ มันก็ประมาณนั้นนะคะ ข้าวกำลังนึ่งอยู่นะ ข้าวก็กำลังนึ่งจ้ะ ใกล้สุกแล้วล่ะ แค่อุ่นเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย เรามาคุยกันต่อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชาวเรียว ชาวครีเอเตอร์ทุกคน ทางนี้เหนื่อยล้าจัง บอกเลยว่าเหนื่อย อากาศก็ร้อน ใจก็รุ่ม ใจก็ร้อนรุ่ม เบย หาข้าวกินกันนะคะทุกคน กินแล้วก็นอน นอนหลับตื่นขึ้นมาก็เป็นอีกวัน อีกวัน อีกวัน อีกวันหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้ก็จะผ่านไป ขอให้ทุกคนผ่านวันนี้ไปได้ด้วยดี วันนี้มีอะไรที่เลวร้ายก็ให้มันอยู่วันเนี้ย ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคน แม้กระทั่งตัวข้าพเจ้าเอง ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าไม่ดีนะคะ แต่มันคิดอะไรไม่ออก <laughs> สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่มานั่งดูข้าพเจ้าอารัมภบท ติ๊งต้องไปวันๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ